สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับรับสินค้านะครับ บางคนบอกโอ้จะรีวิวอะไรกันนักกันหนาครับ เพราะมันเขียนไว้ในกล่องนะครับว่า ถ้าไม่มีคลิปวิดีโอนะครับยืนยันนะครับ ว่ามันไม่ตรงเนาะที่เราสั่ง เขาก็ไม่รับเคลมนะดังนั้น ผมว่าหลายๆคนอะไรที่เป็นสินค้าที่ที่มีราคาควรจะทำนะครับตอนนี้นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แต่คนไหนไม่ทำเงินเยอะก็ก็เรื่องของคุณไปเนาะนะครับ อ่ะโอเคของผมไม่ได้มีอะไรมีราคามากมายครับ คือผมสั่ง ปลาหมึกนะครับจากร้านคุณอั้มศรีจันทร์เนาะใน TikTok นะครับก็ลองไปดูได้เนาะ ก็สั่งมาหลายครั้งแล้ว นะครับบางครั้งก็เค็มแบบ ล้างน้ำทอดก็กินแทบไม่ได้ บางครั้งก็อร่อยนะครับ คือบางครั้งจนไม่รู้ว่าจะสั่งหมึกช่วงไหนแต่ว่ารู้คือที่รู้แน่ๆก็คือเป็นคนชอบกินปลาหมึกแค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับสภาพกล่องเป็นยังไงเอ่ย ไม่มีการบุบชำรุดนะครับแล้วก็คิดว่ามันคงไม่มีใครแบบ ไปเจาะส่องดูเนาะมันเป็นปลาหมึกอะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแล้วกันนะ นะไม่มีอะไรที่นั่นนะ แกะแล้วกันนะ ไม่ได้สอดไส้กล่องนะครับ ก็ กล้องมันไม่มุมวายมากเนาะ แกะแล้วแกะแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแกะแล้วแกะแล้ว ข้างในเราก็จะเจอกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง ก็ไม่รู้เขียนอะไรบ้างนะ นะครับปลาหมึกเป็นหมึกธรรมชาติ คนเรือตากเองรสเค็ม ให้ทอดชิมนะคะถ้ายังรู้สึกเค็มสามารถล้างน้ำเพื่อลดความเค็มได้ค่ะปลาหมึกแต่ละตัวไซส์ไม่เท่าขนาด หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นี้อย่าลืมแช่ตู้เย็นเพื่อป้องกันปลาหมึกขึ้นรานะคะ กรณีสินค้ามีปัญหาแจ้งกับทางร้านได้เลยนะคะยินดีรับผิดชอบ แต่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษที่เขาแนะนำมาเนาะ ปลาหมึกผมสั่งไม่ได้ครึ่งโลเอ้ยไม่ได้เต็มโลเนาะเพราะว่าผมสั่งครึ่งโลนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีกล่องมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ นะครับถ้าสั่ง กิโลหนึ่งก็จะประมาณสามร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจความเค็มเนาะก็เลยสั่งมาแค่ถุงเดียว ประมาณนี้นะครับศรีจันทร์ นะครับปลาหมึก อาหารทะเลอบแห้งนะครับแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองทอดกินว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ บางครั้งก็อร่อยบางครั้งก็เค็มจัดบางครั้งก็ไม่ค่อยเค็มนะครับ มันมีอะไรที่แน่นอนนะครับแต่ว่าผมรู้ว่าช่วงนี้หมึกแพงเนาะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ นะครับบางครั้งแบบกิโลหนึ่งมันไม่ถึงสองร้อยก็มีนะแต่ตอนนี้ก็สองร้อยก็มีนะ แต่มันน่าจะเค็มมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลาหมึกปลาหมึกเอาแค่นี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีนะ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปผมด้วยนะครับ <laughs> ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ